ในภูมินี้ก็เกิดจากการพิจารณาความกลัวก่อน จนเกิดความกล้าหาญขึ้นมา <coughs> ถัดจากนั้นแก้ได้ทั้งสองคือ ความกลัวก็แก้ได้ความกล้าก็หายไป เพราะเป็นสิ่งที่จะต้องชำระด้วยกันทั้งสอง หรือเป็นสิ่งที่ปล่อยวางด้วยกันทั้งสองอย่าง เช่นเดียวกับคำว่าบุญและบาป คำว่าบุญก็เหมือนกับสายทางที่อุดมสมบูรณ์ ด้วยเครื่องเสวยนานาชนิด ของเรา เราต้องการไปสู่จุดใด บุญมีความจำเป็นต่อการเดินทางของเรา จนถึงจุดนั้น เมื่อถึงจุดนั้นแล้ว ทางก็หมดหน้าที่บุญก็หมดภาระไปในตัว หรือหมดความจำเป็นไปเอง ความว่าบุญก็ส่งเราจนถึงวิมุตติ คือความหลุดพ้น ทั้งหมดนี้เป็นเครื่องสนับสนุนเรา จนถึงวิมุตติ เมื่อหลุดพ้นแล้วคำว่าบุญและบาป ซึ่งเป็นส่วนสมมุติด้วยกัน ทั้งสองนั่นก็ผ่านไปเอง ไม่ใช่ท่านสัตปัดทิ้ง ไม่ชอบบุญรังเกียจบุญขยะแขยง ในบุญเห็นว่าบุญ ซึ่งแต่ก่อนมีค่าแต่มาบัดนี้กลายเป็นศัตรูขึ้นมา และสลัดบัดทิ้งเสียอย่างนี้ไม่ใช่ ความจริง เมื่อถึงเมืองพอแล้วก็ปล่อยกันเอง เช่นเดียวกับเรารับประทานอาหารนะ รับประทานไปรับประทานไป เมื่ออิ่มแล้วมันก็ปล่อยกันเอง ไม่ใช่จะเบื่ออาหารรังเกียจอาหารโกรธ หรือเกลียดอาหาร ไปอย่างนั้นไม่ใช่ เมื่อเป็นความอิ่มพอในธาตุขันธ์แล้ว ก็ปล่อยกันไปเอง หรือมันความจำเป็นโดยหลักธรรมชาติ คำว่าบุญก็เป็นอย่างนั้น ส่วนบาปคือความสมองนั้น ต้องตั้งใจละใจตั้งใจถอนต้นเหตุของมัน คืออะไรที่ทำให้เกิดเป็นบาปขึ้นมา เป็นความสมองขึ้นมามีอะไรเป็นสาเหตุ ก็แก้สาเหตุนั้นเมื่อแก้สาเหตุจนละได้แล้ว ความสมองซึ่งเป็นผล มันก็ดับไปเอง การแก้สาเหตุซึ่งความเศร้าทั้งหลายเพื่อให้ความเศร้าหมองหมดสิ้นไป ก็เป็นการสร้างกุศลภายในตัว มีความสะอาดเกิดขึ้นมาให้มีความสะอาด ไม่มีความสะอาดก็แก้สิ่งเหล่านี้ไม่ได้ เมื่อความสะอาดพอตัวแล้ว ก็แก้สิ่งนี้ได้เมื่อแก้ได้หมดโดยสิ้นเชิงแล้ว ความฉลาดก็หมดความจำเป็น หมดหน้าที่ไปในการแก้ หรือถอดถอนกิเลสไปเอง ต่างก็ผ่านไปโดยหลัก ธรรมชาติ เหมือนสติปัญญาเป็นต้น ซึ่งเป็นเครื่องมือทำงานแก้กิเลสทุกประเภท จะพ้นจากสติปัญญาไปไม่เลย เพราะเป็นเครื่องมือสำคัญมาก แต่เมื่อเวลาแก้กิเลสจนหมดสิ้น ไม่มีอะไรเหลืออยู่ภายในตัว อยู่ภายในใจแล้ว สติปัญญาซึ่งเป็นเครื่องมือ ก็ผ่านไปเอง เหมือนนายช่างปล่อยวางเครื่องมือทำงาน หลังจากทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเอง งานเสร็จเครื่องมือก็ต้องเก็บไว้ที่ควร สติปัญญาก็เป็นเครื่องมือ ไม่ใช่เป็นผล ที่จะรับมาแก้กิเลสต่อไปอีก เพราะเป็นเครื่องมือ ฟังท่านพูดไว้เป็นไร สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโปเป็นต้นเป็นมรรคเป็นอะไร มรรคแปลว่าทางเดินหรือเป็นเครื่องมือทำงานแก้กิเลส ทางเดินของจิตเป็นทางราบรื่นดีงามและปลอดภัย เป็นมัชฌิมาเป็นศูนย์กลางความถูกต้องดีงาม ทุกส่วนถูกต้องในการแก้กิเลสตัณหาอาสวะทุกประเภท ไม่มีเครื่องมือใดจะเหมาะสมหรือเหมาะสมที่สุด ยิ่งกว่าเครื่องมือคือมรรคแปดนี้ และเป็นทางตรงแนวต่อมรรคผลนิพพาน ก็คือทางสายนี้ ท่านเรียกว่ามัชฌิมา แม้กระนั้นเมื่อถึงจุดหมายปลายทางแล้ว มัชฌิมาซึ่งเป็นหนทางนี้แล้วก็หมดปัญหาภาระไปเอง เพราะถึงที่แล้วใครจะไปกอบโกยหรือแบกหาม เอาหนทางไปด้วยนะ เพราะถึงเมืองคอโดยสมบูรณ์ เป็นไปตามความจริงล้วน นี่แหละท่านกล่าวว่า บุญญาปาปะหินะบุคคลผู้มีบุญ และบาปอันละเสียแล้ว ละแบบนี้เองไม่ใช่ละแบบตั้งใจสลัดปัดทิ้ง เพราะเป็นสิ่งที่น่ากลัวน่าหวาดเสียว ไม่ใช่อย่างนั้นใครจะไปกลัวไปเกียดหนทาง และเสบียงเดินทางเล่า นอกจากบาปสิ่ง ที่จำต้องละเท่านั้น เป็น ทางเป็นที่เดินไปแต่เมื่อถึงที่แล้ว มันก็ผ่านกันไปเองหรือหมดความจำเป็นกันไปเอง คำว่าบุญ อันเป็นสมมุติและอาศัยเวลายังอยู่ในสมมุติ พอพ้นสมมุติแล้วก็หมดปัญหากันไปเอง <coughs> ทีนี้จิตเดินสุดทางแล้ว ก็อยู่ถ้าว่าอยู่ก็อยู่แบบโลกที่เรียกกันว่า หยุด ก็หยุดด้วยความบริสุทธิ์ใจ ถ้าว่าอยู่ก็อยู่ด้วยความบริสุทธิ์ใจ ไปด้วยความบริสุทธิ์ใจอยู่ด้วยความบริสุทธิ์ใจ ทุกอาการไม่ละความบริสุทธิ์จิตที่บริสุทธิ์แล้วเป็นอย่างนั้น <coughs> ธาตุขันธ์ก็เหมือนกับเราท่าน อย่างนี้แหละ มีการเจ็บปวด เจ็บไข้ได้ป่วยเป็นธรรมดา เจ็บหัวโตเลื่อนพิษมาพิษอะไรกัน ก็ธาตุขันธ์เหมือนกันนี่ มันก็ต้องเป็นกองทุกข์เหมือนกัน เป็นแต่จิตที่แยกตัวออกได้โดยสิ้นเชิง ไม่มีการกระทบกระเทือนถึงจิตอีกต่อไป แม้อาการของขันธ์จะเป็นมากเพียงใด ใจก็ทราบตามอาการของมันที่แสดงตัว โดยทางปัญญาที่เคยทราบไว้แล้ว ปัจจุบันที่ปรากฏขึ้นมาให้เป็นความทุกข์สัพพละก็ไม่หลง เพราะปัญญาไม่พาให้หลง นอกจากความโง่ท่าน พาให้คนหลง นี่ปัญญาเมื่อได้แทงทะลุปุโป่งไปหมดแล้ว ก็ไม่มีอะไรจะมาหลอกปัญญาได้อีก เพราะเห็นชัดตามความเป็นจริงอยู่แล้วโดยหลักธรรมชาติ ขาดตัวแล้ว ก็ไม่มีอะไรกำเริบ เพราะฉะนั้น เรื่องธาตุขันธ์จะแสดงอาการของมันในลักษณะใด ก็ทราบตามลักษณะนั้น จนกระทั่งถึงวาระสุดท้ายของขันธ์ ที่ทนไม่ไหวมันสลายตัวลงไป ก็ทราบว่ามันสลายตัวลงไป ส่วนผู้บริสุทธิ์ก็ไม่ได้สลายไปตามธาตุขันธ์ ซึ่งเป็นตัวสมมติผู้เป็นวิมุตติก็เป็นไปตามวิมุตติ ผู้เป็นสมมติก็เป็นไปตามสมมติของเขา ตามอันต่างจริง นี่แหละการประมวลเรื่องความเกิด ความตายทั้งหลายมามากน้อย จำได้ ไม่ได้ก็ตาม ให้ประมวลลงมาในธาตุในขันธ์ของเรา กองทุกข์ทั้งมวลที่เคยเป็นมากี่ภพกี่ชาติ ก็ประมวลลงมาในกายในจิตของเรา ที่กำลังปรากฏอยู่เวลานี้ และแก้ไขกันจุดนี้ จนให้รู้ตามความเป็นจริงของมัน ทุกแง่ทุกมุมทุกสัตว์ทุกส่วน ทั้งธาตุทั้งขันธ์ทั้งจิตใจโดยเฉพาะ จนกระทั่งมันมีอะไร เหลือเป็นสิ่งลี้ลับอยู่ภายในจิตใจ ให้ลุ่มหลงอีกเลยก็ชื่อว่า เป็นผู้รู้แจ้งแทงตลอดหรือเป็นโลกวิทู รู้แจ้งโลกภายในขันธ์ของตน โลกคือขันธ์ เมื่อรู้แจ้งโลกคือขันธ์อันนี้แล้ว ก็หมดปัญหาเรื่อง ความทุกข์ความลำบากที่เคยเป็นมากี่กัปกี่กัลป์ มายุติลงที่จุดนี้ เรื่องที่จะเป็นต่อไปข้างหน้า สร้างภพสร้างชาติเที่ยวจับจองป่าชาติเกิดแก่เจ็บตาย ในสถานที่นั้นภพนั้น ภพนั้นภพนี้ก็หมดปัญหา ลงในปัจจุบันจิตที่บริสุทธิ์